แม่ทำลงด้วย
เตรียมตัวเลยพอเลิน เตรียมตัวถือไม้แสไปไว้พร้อม หน่อยๆมันก็กวนพูกับพี่ตู้ <laughs> มันหม่นไปเบิ่งเบิ่งมันหม่นไปว่ะเออเออเออ เอาละ เอาละลูกหนูกับลูกหมูเล่นน้ำกันละเอา เอาเร็ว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 อ้าเร็ว <laughs> อ้าจักกระเดวกระเดว
ไปแล้วเสร็จเล่นสไลเดอร์แล้ว มันลื่นหน่อย
เออ
เล่นสไลเดอร์เหมือนพี่ดาว
ไปไปเล่นสไลเดอร์ไป
ไปแล้วไป
ไปพอแล้วไป
เออเออมีเสียงผม
เป็นภูเขาหน่อยเลยเนาะ
เออพวกเขาหน่อย พอจะพี่ดาวไม่เล่นน้ำ
ก็ถอดเล็กนี่เด้ ถอดเล็กนี่ดิ ถอดเล็กได้อยู่ต้องมาดอก เออเออ เออ เออม้วนร้อยเออ เออดักต้นต้นดักผู้ใดว่าต้นต้นว่า
พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้วพี่ดาวจะมาเล่นน้ำแล้ว เล่นสไลเดอร์พาเล่นสไลเดอร์
โอ้ยยันพี่ดาวเล่นโอ้ยันพี่ดาวเฮ็ดเออยันพี่ดาวเฮ็ดก่อนโอ้เล่นก่อนพี่ดาวเลยนี่แม่
ถอยพี่ถอย
เออเออเออ ออกสองคันกับพ่อ ใครมาแล้วใครมาแล้ว อ่ะใครมาแล้วอ่ะใครมาแล้ววะ
เลยไป
ใครมาแล้ววะ
ได้แล้วพี่ได้แล้วละ
ใครมาแล้ววะ อย่าไปรอดโอ๊กไอ้ายสิคามไปเบิ่ง เจ้า โอ้ยบ่ไม่ได้เอาหัวเป็นต้นขาที่หาเขา โอ้ย มันก็เกินไปแล้ววะ โอ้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  โอ้ดีดคักโอ้ดีดคักนางงาม เออเออได้เล่นบ่นอพี่ดาวบาทนี่ ฉันเจ้าสิคล้องคนเดียวคนไหนนอ เอาล่ะพี่ดาวเออฉันเจ้าบ่เล่นดอกพี่ดาว อ่ะเจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยกูเสียวคนแบนเป็นลูกบอลเด้ เสียวคนแบนเป็นลูกบอลเด้ เราจะพี่มนยังวะขาเขาเด็กก็จะทับเอานั่นน่ะโอ้ยนอ มาเหลียใจหลายแท้นอ อืมอืม อืมถึกตีขึ้นไหนนอฮึ ไปใส่อีก
เฮ้เฮ้เฮ้ทับลงเฮ้
เตรียมตัวเลยพอเลิน เตรียมตัวถือไม้แสไปไว้พร้อม หน่อยๆมันก็กวนโพกับพี่ตู้มันหม่นไปเบิ่งเบิ่งมันหม่นไปว่ะฮะฮะฮะเบิ่งมัน โอ้หัวสักโอ้หัวสัก มันก็ป่วนเขาได้ใจอีหลีเนาะโอ้ นี่เป็นไดลมหัวสักนี่ อืม
บนโอบนทุกทีโอ้ยมึงด่ามึง มึงด่าไม่เท่าด่าพี่ก็ด่าได้นะ ก็เลยก็ละมอง ก็ไปกวนกัน
บอกไผ บอกแกนเจ้าอ่ะ
ไปแล้ว โอ้
โอ้ย
ตัวป่วน เทเลนเตเทเลนเต เฮ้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  อย่าถิบตัวแน่แน่ดาว เฮ้
<laughs>
โอ้ย
หมูหมูกับหนู <laughs> หมูกับหนูเล่นน้ำกัน โอ้เจ้า ฮะฮะ โอ้ย มันนายแต่นอ พูดน่ะมันเป็นก้าวซ้ำในนี้น้อยๆนั่นน่ะพูดน่ะพูดน่ะ โอ้โอ้
ทับน้องทับน้อง
ยา
ทิมตัวลงมาเลย มาเล่นด้วยกันกับบ่มวนเนาะ
เอาละ
ขึ้นทีหลังเออทีหลัง
เออเอาละ เอาละ เอาละลูกหนูกับลูกหมูเล่นน้ำกันละเอา เอาเร็ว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 อ้าเร็ว <laughs> อ้าจักกระเดวกระเดว ลูกพี่จะทับลูก <laughs> บอกว่าลูกลูกลูก โอ้ยเนาะ โอ้ยไปฟ้องแม่
ฮะ
พี่ดาวทำหนูได้บาทนี่ ใส่ขาหลังจังบาทนะดาว
รุ่นรุ่นด่างเขาเลย
โพดพ่อบอกโม่บอกแตงโพด
รุ่นด่างเขา ไปรุ่นด่างเขาเลย
โอ้พี่ฟาดดากทับโอ้ละมนเขาไปยังมองเขาที่นอนหนุ่ยอ้อนั่นน่ะบ้า มันกับโพดพ่อบอกโม่บอกแตงโพดเว้ย
เบิ่งไปกันนะ โอ้ของฝากกันมาคักแต่บ่ได้เด้ฮอนหนูผม
โอ้ โอ้
ยัง
โอ้ เออไป
จับผู้ใดของฝากจับผู้ใด จับเมฟซี่ใส่ เมฟซี่หน่อย เออมันมันนี่เขาเขามือเขาจะยกพวกไปเลยเลย
โอ้แต่ซ้ำนี่ก็กระปวดหัว อีน้อยๆมันกวนเขาอีหลีได้พุ่น
พี่ดาวเขาได้พวกมันได้ไปพอท้องเขาอยู่ตัว
พุ่น พุ่นพุ่นเบิ้งเบิ้งพุ่น
วนเขานั่นแหละพี่แล่นี้หรือเปล่านี่
เขาเล่นแน่กับไรมันป่วนเขาเนาะเบิ้ง
พี่แล่นี้หรือเปล่า เดิน มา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  อู้แลนขึ้นรถเป็นเศร้า พักเลย นี่เร็วนี่ ขึ้นรถสิบล้อ ไม่ย่อมขึ้นแล้วที่แรกที่แรกย่านอยู่แต่ขึ้นระยามปันยังเลย ปึ๊บเอาลง
มันไปย่านดากเขาสำเนาะดากเขาใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไม่เห็นน้องเนี่ยแต่ว่ายันน้ำมันรวมโตไง
โอ้โอ้ ย่านทับเอาน้องนั่นน่ะ
จับมันออก ตรงนึงเรื่อยๆไปดูตัวทองเขา
เขาตำทีเดียวเซ่แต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 ่ โอ้ เขาตำทีเดียวเซ่แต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 ่ยังอยากไปหมุนเล่นน้ำเขา โอ้ พี่ดาวเอ้ยจะทับน้องเด้อ พี่ดาวเอ้ย
มุดช่อง มุดช่องนะ
น้องเด้อลูกน้องเด้อ
แล้ว
แล้วมันรอดมาได้ไหมเจ้ามึงจะไปรอดเขาให้หยังเบิงเบิงเบิง เบิง เบิงตึกแสแท้เบิงเบิง อืม เนี่ยอ้า โอ้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับน้องดาวและน้องจันเจ้าด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ